ผู้ซอยแม่ขุดต้นไม้แหม ฮะ ผู้ซอยแม่ขุดต้นไม้แหม คือหลายแท้ ฮะ เฮ้ย ต้นมะลิแม่ตาย แม่เลยสิขุดออก ของผู้ซอยแม่พุ้น เอ้ย พุ้นน่ะ ผู้ซอยขุดต้นไม้แหม ผู้ซอยขุดต้นไม้คือหลายแท้ โอ้ย ต้นไม้อีแม่ตายหมดแล้ว ไข่ปอกเอ้ย มันสิหัก ออกมาเร็ว มันจะหัก เร็วๆ ไข่ปอกเอ้ย ผู้ซอยน่ะ พุ้นนะ อันนี้ อันนี้ เล่นกันนะ ผู้ซอยอะ ต้นไม้แม่สิหักเด้นี่ หึ ผู้ซอยคือหลายแท้ หึ ผู้ซอยปลูกต้นไม้แหม อันนี้ อันนี้ ผู้ซอยหลายคัก ผู้ซอยหลายคักวะนะ ซอยขุดต้นไม้พุ้นนะ โอ้ย ต้นไม้แม่สิหัก ออกมาเร็ว ออกมา ไข่ปอก โอ้ย ผู้ซอยนี่ ต้นไม้แม่หักเบิดแล้ว ตายเบิดแล้ว ตายเบิดแล้ว ว่านหางจระเข้ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ย ผู้ซอยหลายให้ นี่ พุ้นนะ พุ้นนะ ผู้ซอยขุดอะ พุ้นนะ ซอยแม่ขุดอะ สิซอยแม่ขุดฮากมะลิออกแต่ ไข่ปอก พุ้นนะ เสือน้อยก็มา โอ้ย ผู้ซอยหลายแท้ แม่สิขุดฮากมะลิออกนี่แล้วสิ โอ้ย คางคก ไข่ปอกอย่าไปเล่นคางคก อ้าย ไข่ปอก ไข่ปอกออกมา อย่าไปทำเขา อ้าย ไข่ปอกออกมา ไข่ปอกออกมาลูก อย่าไปทำเขา เสือน้อยออกมา คางคกอย่าไปเล่น อ้าย อย่าไปเล่นคางคก ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ผู้ซอย เอ้ย หักหมดแล้ว ต้นไม้อีแม่หักหมดแล้ว เด็กเอ้ย เด็กน้อย เด็กเอ้ย เด็กน้อย หักหมดแล้ว โอ้ย ต้นไม้อีแม่หักหมดแล้ว